สำหรับผู้สูงอายุหลายล้านคนอาหารที่ให้ความอบอุ่นใจและบริโภคเป็นประจำนี้อาจเป็นสาเหตุเงียบๆที่อยู่เบื้องหลังความดันโลหิตสูงอาการปวดข้อหรือแม้แต่การสูญเสียความจำแต่ความจริงที่น่าประหลาดใจก็คือชีสทุกชนิดไม่เหมือนกันและการเลือกชีสผิดหลังจากอายุ 60 ปีอาจค่อยๆทำลายสุขภาพของคุณ ในวิดีโอนี้เราจะเปิดเผยชีส3ประเภทที่คุณควรหลีกเลี่ยง และ3ประเภทที่คุณควรรวมไว้ในอาหารของคุณหากคุณต้องการรักษาความแข็งแรงความชัดเจนและพลังงานในช่วงชีวิตนี้สิ่งที่คุณกำลังจะค้นพบอาจเปลี่ยนวิธีที่คุณมองตู้เย็นของคุณไปตลอดกาล หากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกโปรดสมัครและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดวิดีโอของเรา ก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหาวันนี้ฉันอยากเชิญชวนคุณเป็นพิเศษ หากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกช่องนี้โปรดใช้เวลาสักครู่ตอนนี้เพื่อกดปุ่มสมัครและอย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนทำไม เพราะช่องนี้สร้างขึ้นด้วยหัวใจคิดมาเพื่อคุณโดยเฉพาะเพื่อเป็นเพื่อนร่วมทางในช่วงชีวิตที่สวยงามนี้ด้วยคำแนะนำ ที่เป็นประโยชน์จริงและง่ายต่อการนำไปใช้ที่นี่เราพูดถึงสุขภาพความเป็นอยู่ที่ดีและความสุขทั้งหมดมุ่งเน้นไปที่การช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นในแต่ละวันทีละก้าว และก่อนจะไปต่อฉันอยากรู้เกี่ยวกับคุณหากคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ จากวิดีโอนี้โปรดเขียน 1 ในความคิดเห็นเพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณอยู่ที่นี่ว่าคุณมีส่วนร่วมว่าเรากำลังแบ่งปันช่วงเวลานี้ด้วยกันแต่ถ้าคุณไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ก็ไม่เป็นไรเช่นกันเขียน 0 และบอกฉันว่าคุณอยากให้เราปรับปรุงอะไรหัวข้อไหนที่คุณสนใจ และเราจะทำให้ช่องนี้มีประโยชน์กับคุณมากขึ้นได้อย่างไรความคิดเห็นของคุณสำคัญเพราะพื้นที่นี้ไม่ใช่ของฉันคนเดียวแต่เป็นของเราทุกคน เอาล่ะเข้าเรื่องกันเลย วันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่ดูเหมือนไม่เป็นอันตรายแต่สามารถส่งผลกระทบอย่างมากต่อสุขภาพของคุณชีสใช่แล้วอาหารแสนอร่อยที่หลายคนชื่นชอบแต่เมื่อถึงวัยหนึ่งอาจกลายเป็นปัญหาหากเราเลือกไม่ถูกต้องโดยเฉพาะหลังจากอายุ 60 ปีมีชีสบางชนิดที่อาจทำร้ายมากกว่าช่วยไม่ว่าจะเป็นเพราะมีปริมาณเกลือสูงไขมันอิ่มตัวหรือสารเติมแต่งบางอย่างชีสบางชนิดสามารถส่งผลต่อความดันโลหิตคอเลสเตอรอลและแม้แต่กระดูกและกล้ามเนื้อของคุณ ดังนั้นวันนี้ฉันจะบอกคุณว่าชีส3ประเภทที่คุณควรหลีกเลี่ยง หลังจากอายุ 60 ปีคืออะไร และไม่เพียงเท่านั้นฉันยังจะแบ่งปันตัวเลือกที่ดีต่อสุขภาพและอร่อยที่คุณสามารถเพลิดเพลินได้โดยไม่ต้องกังวลอยู่กับฉันจนจบเพราะสุขภาพของคุณมีค่ามากกว่าความอยากชั่วขณะ 1. ชีสแปรรูปสำหรับทาขนมปังผู้ทำลายสุขภาพที่ซ่อนอยู่ คุณคงจำมันได้ทันทีครีมเนื้อนุ่มที่มาในบรรจุภัณฑ์เล็กๆหรือห่อด้วยกระดาษฟอยล์สามเหลี่ยมหลายคนจำมันได้ด้วยความรักบนขนมปังปิ้งตอนเช้าเป็นของว่างหลังเลิกเรียนหรือคู่กับแครกเกอร์ในงานครอบครัวชีสครีมสำหรับทาขนมปังดูเหมือนไม่เป็นอันตรายแม้กระทั่งน่ารักแต่สิ่งที่ดูเหมือนอาหารที่เรียบง่ายและเชื่อถือได้แท้จริงแล้วเป็นอันตรายเงียบๆสำหรับผู้ที่มีอายุเกิน 60 ปี ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ไม่ใช่ชีสแท้จริงแต่เป็นการผสมผสานทางอุตสาหกรรมของเศษชีสคุณภาพต่ำ รวมกับสารอิมัลซิไฟเอเทียมสารกันบูดรุนแรงสีเคมีและปริมาณโซเดียมและไขมันอิ่มตัวที่มากเกินไปพวกมันถูกออกแบบมาให้เนื้อนุ่มน่ารับประทานง่ายต่อการทานและใช้งานสะดวก แต่ความสะดวกไม่ได้หมายถึงสุขภาพ เมื่อเราอายุมากขึ้นร่างกายของเราไม่มีความสามารถเหมือนเดิม ในการกรองสิ่งที่ไม่จำเป็นไตของเราทำงานช้าลงหลอดเลือดแดงของเรายืดหยุ่นน้อยลง และการเผาผลาญไม่สามารถกำจัดสารพิษได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมือนก่อน สิ่งนี้ทำให้ชีสเหล่านี้เป็นภาระที่แท้จริงต่อร่างกายหนึ่งในสารเติมแต่งที่พบบ่อยที่สุดคือฟอสเฟตโซเดียม ซึ่งอาจดูไม่เป็นอันตรายบนฉลากแต่ทำให้ไตของคุณเครียดอย่างเงียบๆตามรายงานของมูลนิธิโรคไตแห่งชาติ สารประกอบนี้เร่งการเสื่อมของไต โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ และนั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด ผลิตภัณฑ์เหล่านี้หลายชนิดมีไขมันทราน ซึ่งเป็นน้ำมันที่ผ่านการเติมไฮโดรเจนบางส่วนที่ถูกห้ามในหลายประเทศไขมันเหล่านี้ไม่เพียงแต่เพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดเลว LDL และลดคอเลสเตอรอลชนิดดี HDL แต่ยังเพิ่มความเสี่ยงของหัวใจวายโรคหลอดเลือดสมอง และการอักเสบเรื้อรังอีกด้วย ผลลัพธ์คืออะไร ผู้สูงอายุที่บริโภคชีสเหล่านี้ทุกวันอาจเริ่มสังเกตเห็นความเหนื่อยล้า โดยไม่ทราบสาเหตุความสับสนเล็กน้อยความดันโลหิตสูง และโดยไม่รู้ตัวกำลังส่งผลกระทบต่อไตหัวใจ และระบบประสาทของตนเอง ความจริงก็คือ สิ่งที่ดูเหมือนของว่างที่ไร้พิษภัย อาจเป็นกับดักที่ช้าๆสำหรับความมีชีวิตชีวาของคุณ และที่แย่ที่สุดคือหลายครั้งที่เราไม่สังเกตเห็น จนกว่าจะสายเกินไป แต่ไม่ต้องกังวลคุณยังมีเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่ต่อไป เพราะชีสถัดไปในรายการของเราดูเหมือนอาหารกูเม่ แต่ซ่อนความเสี่ยงที่อาจทำร้ายคุณ โดยไม่แจ้งเตือนล่วงหน้า 2. ชีสบลูกับดักสุดหรูสำหรับร่างกายที่เริ่มโรยรา ชีสบลูที่มีลวดลายคล้ายหินอ่อนและรสชาติเข้มข้นได้รับฉายาว่าเป็นอาหาร ระดับสูง มักปรากฏในชุดอาหารเรียบหรูเคียงกับองุ่นถั่ววอลนัทและไวน์แดงหนึ่งแก้วมันถูกโรยยกนัสลัดเพื่อเพิ่มกลิ่นอายกูเม่หลายคนมองว่าเป็นของหรูสำหรับผู้มีรสนิยมเฉียบคมแต่มีสิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้คือ หลังอายุ 60 ปีชีสชนิดนี้อาจกลายเป็นศัตรูเงียบที่ซ่อนตัวภายใต้รูปลักษณ์ที่ดูดี ลายสีน้ำเงินในชีสบลูไม่ใช่แค่ของตกแต่งแต่เกิดจากเชื้อราสดที่ชื่อเพนิซิลิอัม ซึ่งสร้างสารอย่างไทรามีน และฮิสตามีนร่างกายวัยหนุ่มสาว สามารถย่อยสลายสารเหล่านี้ได้ดีแต่ในวัยสูงอายุเอนไซม์ที่ใช้จัดการกลับทำงานช้าลงผลลัพธ์คือสารเหล่านี้จะสะสมในร่างกายทำให้ความดันโลหิตพุ่งสูงเฉียบพลันหัวใจเต้นแรงหน้ามืด และอาจนำไปสู่อาการไมเกรนที่รุนแรง เคยมีผู้สูงอายุในญี่ปุ่นเล่าว่าพวกเขาต้องเข้าโรงพยาบาล โดยไม่รู้สาเหตุ หลังจากรับประทานชีสบลูเพียงชิ้นเล็กๆ ในมื้อเย็น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือกลไกทางชีวภาพ นอกจากนี้ชีสบลูมักผลิตจากนมดิบหรือยังไม่ได้พาสเจอไรส์เพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อแบคทีเรียลิสทีเรียโมโนซิโทจินซึ่งเป็นอันตรายร้ายแรงต่อผู้ที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ซึ่งมักพบในวัยชราอาการเริ่มต้นอาจดูเบาเช่นไข้อ่อนเพลียหรือคลื่นไส้แต่ภายในไม่กี่ชั่วโมงอาจลุกลามกลายเป็นการติดเชื้อในกระแสเลือดหรือเยื่อหุ้มสมอง แล้วปริมาณโซเดียมหลักชีสบลูเพียง 1 ออนซ์อาจมีโซเดียมเกิน 400 มิลลิกรัม ซึ่งสูงเกินกว่าคำแนะนำสำหรับผู้ที่มีความดันโลหิตสูงหรือปัญหาหัวใจ หากรวมกับไขมันอิ่มตัวที่มีอยู่ก็ยิ่งเพิ่มโอกาสให้หลอดเลือดแข็งตัวคอเลสเตอรอลสูง และเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมอง ดังนั้นก่อนจะเติมความพิเศษลงในสลัดของคุณลองหยุดคิดสักนิดถามตัวเองอย่างจริงใจว่ารสชาติเข้มข้นนั้นคุ้มกับสุขภาพความมั่นคง และความสงบใจของคุณหรือไม่บางครั้งสิ่งที่ดูหรูหราอาจไม่ใช่ทางเลือกที่ฉลาดที่สุด ถ้าคุณยังดูวิดีโอนี้อยู่และคิดว่าบทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์โปรดคอมเมนต์เลข 1 ด้านล่าง เพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังอยู่ตรงนี้กับฉัน 3. ครีมชีสตัวบ่อนทำลายระบบเผาผลาญที่นุ่มนวลและหลอกลวง ครีมชีสกลายเป็นของติดครัวในหลายบ้านด้วยเนื้อสัมผัสที่นุ่มรสชาติละมุน และความหลากหลายในการใช้ไม่ว่าจะทาขนมปังในมื้อเช้าหรือใส่ในสูตรขนมอบสำหรับใครหลายคนมันคืออาหาร ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นใจเต็มไปด้วยความคุ้นเคยความผูกพันในครอบครัว และช่วงเวลาเรียบง่ายแต่ความคุ้นเคยนี้แฝงไว้ด้วยอันตรายศัตรูนุ่มนิ่ม ตัวนี้มักไม่ถูกสังเกตทั้งที่จริงแล้วซ่อนความเสี่ยงไว้มาก โดยเฉพาะเมื่อคุณอายุเกิน 60 ปี แรกเห็นอาจดูไม่มีพิษภัยแต่ความนุ่มละมุนนี้กลับมีโปรไฟล์ทางโภชนาการที่ขาดโปรตีน และเต็มไปด้วยไขมันอิ่มตัวในระดับสูง ซึ่งเป็นอุปสรรคใหญ่สำหรับผู้สูงอายุที่ระบบเผาผลาญทำงานช้าลงผลลัพธ์คือร่างกายสะสมไขมันในช่องท้องได้ง่ายขึ้น ซึ่งไขมันชนิดนี้ไม่ธรรมดาเลย เพราะสัมพันธ์โดยตรงกับภาวะดื้อต่ออินซูลินโรคหัวใจและการอักเสบเรื้อรัง ปัญหานี้ยิ่งรุนแรงขึ้นเมื่อพูดถึงครีมชีสรสต่างๆ ที่มีการเติมน้ำตาลเพิ่มเข้าไปซึ่งส่งผลต่อสมดุลระดับน้ำตาลในเลือดทำให้เกิดพลังงานพุ่งสูงแล้วดิ่งลงตามมาด้วยความเหนื่อยล้าสับสน และควบคุมน้ำหนักยากขึ้นทุกอย่างอาจดูเล็กน้อยในตอนแรกแต่เมื่อเวลาผ่านไปมันสะสม ยิ่งไปกว่านั้นด้วยเนื้อสัมผัสที่ชื้นและนิ่มครีมชีสยังเป็นแหล่งเพาะเชื้อแบคทีเรียอย่างลิสทีเรียโมโนซิโทจินส์ได้หากเก็บไม่ถูกวิธี ซึ่งอาจเป็นอันตรายอย่างมากต่อผู้สูงอายุที่ภูมิคุ้มกันอ่อนแอการติดเชื้อจากลิสทีเรียไม่ใช่แค่ปวดท้องแต่อาจนำไปสู่การเข้าโรงพยาบาล หรือร้ายแรงกว่านั้น ลองจินตนาการดู อาหารเช้าแสนธรรมดาที่พาคุณไปสู่คอเลสเตอรอลพุ่งน้ำตาลปั่นป่วนการติดเชื้อโดยไม่คาดคิด แค่ความสุขชั่วครู่จากครีมครีมข้นมันคุ้มจริงหรือ ครีมชีสไม่ใช่ตัวร้ายโดยตรงแต่ก็ไม่ได้เป็นมิตรกับร่างกายที่เริ่มเรยราและตอนนี้เมื่อคุณรู้แล้ว ก็ถึงเวลามองไปข้างหน้า เพราะยังมีชีสดีๆที่ให้คุณค่าทางร่างกายปกป้องและเสริมสร้างพลังหลังอายุ 60 ปี และนั่นคือสิ่งที่เราจะพูดถึงต่อไป ชีส 3 ชนิดที่คุณควรเลือกถ้าต้องการมีวัยชราแข็งแรงแจ่มใส และเต็มไปด้วยสุขภาวะที่ดี 1. ชีสนมแพะ superfood เนื้อนุ่มเพื่อร่างกายที่เริ่มชราภาพ ต่างจากชีสแปรรูปสีฉูดฉาดหรือชีสสีฟ้าที่ดูโดดเด่น ชีสนมแพะไม่จำเป็นต้องส่งเสียงดัง เพื่อเรียกร้องความสนใจมันไม่มาพร้อมบรรจุภัณฑ์สีสดใส หรืออวดโฉมบนจานชีสสุดหรูมันเรียบง่าย แต่ทรงพลัง และสำหรับผู้ที่มีอายุเกิน 60 ปีแล้ว ชีสถ่อมตัวนี้อาจกลายเป็นขุมทรัพย์ทางสุขภาพที่แท้จริง สิ่งแรกที่ทำให้มันแตกต่างคือการย่อยที่ยอดเยี่ยมชีสนมแพะมีแลคโตสน้อยกว่า และมีเคซีน โปรตีนในนม ที่ต่างจากชีสนมวัวหมายความว่าอย่างไร นั่นแปลว่ามันอ่อนโยนต่อระบบย่อยอาหารมากกว่า โดยเฉพาะในช่วงวัยที่หลายคนเริ่มรู้สึกแน่นท้องมีแก๊ส หรือไม่สบายหลังรับประทานผลิตภัณฑ์จากนมทั่วไปดิฉันรู้จักคุณป้าชาวไทยหลายท่านที่เคยบอกว่า เลิกกินชีสแล้ว จนได้ลองชีสนมแพะแล้วก็ยิ้มพร้อมบอกว่า ในที่สุดก็ได้ลิ้มรสอีกครั้งโดยไม่ต้องทรมาน แต่เวทมนต์ของมันไม่ได้หยุดแค่นั้นชีสนมแพะอุดมด้วยกรดไขมันสายสั้นและสายกลาง ซึ่งตับสามารถใช้เป็นพลังงานได้อย่างรวดเร็วแทนที่จะเก็บเป็นไขมัน ซึ่งเป็นพรสำหรับระบบเผาผลาญที่ช้าลงทุกแคลอรี่มีความหมาย และไขมันหน้าท้องพร้อมจะสะสม โดยไม่ต้องขออนุญาต ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ชีสชนิดนี้อุดมด้วยสังกะสีซีลีเนียม และโปรไบโอติกธรรมชาติ ซึ่งล้วนเป็นสารอาหารจำเป็นสำหรับระบบภูมิคุ้มกันลำไส้ที่แข็งแรงและอารมณ์ที่มั่นคงคุณมีปัญหาเรื่องอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงไหม หรือเจอปัญหาอักเสบและท้องเสียบ่อยๆ ชีสนมแพะอาจช่วยคุณได้อย่างนุ่มนวลแต่ต่อเนื่อง นอกจากนี้วิตามิน A และกรดไขมันโอเมก้า-3ในนมแพะยังช่วยบำรุงสมองเสริมความจำและอาจช่วยให้คุณรักษาความกระจ่างทางจิตใจไว้ได้นานขึ้นในช่วงชีวิตที่จิตใจมีค่าพอๆกับร่างกายสิ่งนี้ จึงไม่ใช่เรื่องเล็ก ไม่มีสารกันบูด ไม่มีสี ไม่มีสารเติมแต่งใดๆทั้งสิ้น เป็นอาหารแท้ๆธรรมชาติ และเต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการอย่างลึกซึ้ง ลองดูสิลองใส่ลงในผักย่างทาบนขนมปังโฮลวีตหรือผสมกับสมุนไพรสดในไข่เจียวกับชีสนมแพะคุณจะได้รับมากกว่าแค่รสชาติ คุณจะได้รับสุขภาพที่ห่อหุ้มด้วยความเรียบง่ายและปัญญา 2. ชีสสวิส ผู้รักษาหัวใจและจิตใจที่ฉลาด ชีสสวิสด้วยรูปร่างที่มีลักษณะเป็นรูและรสชาติที่นุ่มนวลมักจะถูกมองข้าม เมื่อเทียบกับตัวเลือกที่ดูสะดุดตากว่ามันไม่อวดตัวไม่เสียงดัง และอาจจะเป็นเพราะเหตุนี้หลายคน จึงไม่ให้ความสนใจที่มันสมควรได้รับแต่ภายใต้รูปลักษณ์ที่เรียบง่ายนั้น ชีสสวิสกลับเป็นพันธมิตรที่เงียบสงบสำหรับผู้ที่อายุมากกว่า 60 ปี หนึ่งในคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของชีสชนิดนี้คือการที่มีโซเดียมต่ำ เพียงแค่ 54 มิลลิกรัมต่อออนซ์สำหรับผู้สูงอายุที่ต้องระวังความดันโลหิต หรือกำลังรับประทานยาบางชนิดการมีโซเดียมต่ำจะช่วยได้อย่างมากขณะที่ชีสชนิดอื่น อาจทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น โดยไม่รู้ตัวชีสสวิสให้รสชาติที่ดีโดยไม่ทำร้ายหัวใจ แต่ยังมีอะไรที่น่าทึ่งกว่านั้น ชีสสวิสมีวิตามิน K2 ซึ่งเป็นสารอาหารที่ไม่ค่อยได้รับความสนใจแต่มีความสำคัญมาก หน้าที่ของมันคือการทำหน้าที่เหมือนกับเครื่องหมายจราจรสำหรับแคลเซียม มันนำแคลเซียมไปที่กระดูกของคุณ ซึ่งต้องการมันเพื่อให้กระดูกแข็งแรงและพามันออกจากหลอดเลือด ซึ่งอาจทำให้เกิดการคั่งของแคลเซียม และการแข็งตัวของหลอดเลือดการกระทำนี้ช่วยป้องกันอาการเส้นเลือดตีบตันและกระดูกเปราะซึ่งเป็นสองปัญหาหลักที่เราต้องเผชิญเมื่อเราเริ่มแก่ นอกจากนี้ชีสสวิสยังเต็มไปด้วยแคลเซียมโปรตีน และวิตามิน B12 ซึ่งเป็นสารอาหารที่สำคัญในการรักษากล้ามเนื้อให้แข็งแรงเส้นประสาททำงานได้ดีและสมองที่ใสสะอาด และด้วยกระบวนการหมักธรรมชาติของมันแลคโตสจะถูกย่อยไปเกือบหมดทำให้มันเหมาะแม้สำหรับผู้ที่เริ่มมีอาการท้องอืดหรือไม่ทนต่อผลิตภัณฑ์นมเมื่อแก่ขึ้น และไม่เพียงแค่นั้นในระหว่างการหมัก ยังมีการใช้แบคทีเรียพิเศษ เช่น Propionibacterium freundii ซึ่งผลิตสารที่มีคุณสมบัติต้านการอักเสบสารเหล่านี้ไม่เพียงช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน แต่ยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคต่างๆ เช่นโรคข้ออักเสบ และความเสื่อมของระบบประสาท สรุปได้ว่าชีสสวิสไม่จำเป็นต้องมาประกาศตัวเพื่อแสดงคุณค่ามันไม่มียาฆ่าเชื้อไม่เติมสารเพิ่มรสชาติ หรือคำสัญญาว่างๆมันแค่ให้สิ่งที่ร่างกายของคุณต้องการ โภชนาการที่บริสุทธิ์เงียบสงบ และเชื่อถือได้มันเหมือนกับผู้พิทักษ์ที่ซื่อสัตย์ที่ดูแลคุณ โดยไม่ต้องขอให้เป็นศูนย์กลางของความสนใจนั่นไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการในช่วงวัยนี้หรือ หากคุณยังดูวิดีโอนี้อยู่และพบว่าบทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์โปรดคอมเมนต์ 2 ด้านล่างเพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังอยู่ที่นี่กับฉัน 3. ชีสเฟต้าชีส ความเรียบง่ายที่ถูกทำลายด้วยพลังอันยั่งยืน ชีสเฟต้าอาจจะไม่ได้รับความสนใจเท่ากับชีสบรีหรือชีสเชดดาร์ที่เก่า แต่ไม่ควรประเมินค่ามันต่ำเกินไป โดยเฉพาะหากคุณอายุเกิน 60 ปีชีสเฟต้ามิใช่แค่เครื่องเคียงเค็มในสลัดแต่เป็นแหล่งของความเป็นอยู่ที่เงียบสงบ และเป็นของขวัญทางโภชนาการที่ห่อหุ้มในความเรียบง่าย มันทำจากนมแกะหรือผสมกับนมแพะชีสเฟต้าไม่เพียงแต่มีแลคโตสน้อยกว่าแต่ยังมีโครงสร้างโปรตีนที่แตกต่างจากชีสจากนมวัว ซึ่งทำให้มันย่อยง่ายกว่าในลำไส้ที่แก่ขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นลำไส้ของเรามักจะไวต่ออาหารบางชนิดมากขึ้น และการเลือกกินอาหารที่ย่อยง่าย และไม่ก่อให้เกิดอาการอืด หรือไม่สบายท้องจึงสำคัญชีสเฟต้าจึงเป็นตัวเลือกที่ดีในการช่วยให้ร่างกายสามารถดูดซับสารอาหารที่ดีที่สุด โดยไม่ต้องเผชิญกับสิ่งที่เลวร้าย แต่มันไม่ได้มีประโยชน์แค่ในเรื่องการย่อยอาหารชีสเฟต้ามีแคลเซียมโปรตีน คุณภาพสูง และวิตามิน B12 ซึ่งเป็นสารอาหาร 3 ตัวที่สำคัญในการรักษามวลกระดูกดูแลระบบประสาท และรักษากล้ามเนื้อให้แข็งแรงในโลกที่เราต้องเผชิญกับภาวะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ ซาโคเพเนีย เมื่ออายุมากขึ้นนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลย ในฐานะที่เป็นชีสหมักในน้ำเกลือชีสเฟต้ายังเป็นแหล่งธรรมชาติของโปรไบโอติก ซึ่งเป็นพันธมิตรที่มองไม่เห็นที่ช่วยปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ที่แข็งแรงไม่เพียงแต่ช่วยให้การย่อยอาหารดีขึ้น แต่ยังเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันควบคุมอารมณ์ และลดการอักเสบเรื้อรัง ใช่ มันมีรสเค็มแต่เพียงแค่ปริมาณเล็กน้อย ก็เพียงพอหากคุณไวต่อเกลือการล้างชีสเฟต้าคร่าวๆ จะช่วยลดปริมาณโซเดียมลงอย่างมาก โดยไม่สูญเสียรสชาติ และคุณค่าทางโภชนาการ ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะการมีอายุอย่างสง่างามไม่การปฏิเสธความสุขแต่เป็นการเลือกสิ่งที่ให้ประโยชน์แก่ร่างกายของเราร่างกายที่มีความชาญฉลาดมากขึ้นและอ่อนโยนขึ้นต้องการอาหารที่ให้เกียรติและเสริมสร้างมันไม่ใช่เรื่องของความกลัวแต่เป็นเรื่องของการให้เกียรติร่างกายด้วยการเลือกอย่างมีสติเพราะทุกมื้ออาหารในช่วงวัยนี้สามารถเป็นก้าวไปสู่พลังชีวิต หรือความเปราะบาง